สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ก็มาพบกับรายการคุยกับคนเด่นนะครับในช่อง DPC.5 Channel นะครับวันนี้เราก็มีเรื่องเกี่ยวกับแนวทางการป้องกันและก็ลดอุบัติเหตุในช่วงปีใหม่ 2566 นะครับโดยวันนี้นะครับเราได้รับเกียรตินะครับจากท่านหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับจังหวัดราชบุรีนะครับมาเป็นแขกรับเชิญรบกวนท่านหัวหน้านะครับแนะนำตัวกับทางผู้ชมนิดนึงครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายอนุตร ปางพุฒิพงษ์ครับ หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดราชบุรีครับ
ครับก็ในช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงเดือนธันวาคมนะครับในช่วงถัดไปก็จะเป็นช่วงเทศกาลปีใหม่ที่พี่น้องหรือว่านักท่องเที่ยวต่างๆนะครับจะมีการเดินทางค่อนข้างเยอะนะครับวันนี้เราก็เลยได้มีเรื่องของอุบัติเหตุนะครับในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับอันนี้จะเรียนสอบถามท่านหัวหน้านิดนึงครับว่าในช่วงปีใหม่แต่ละปีที่ผ่านมาสถานการณ์การบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตในจังหวัดราชบุรีของเราเป็นยังไงกันบ้างครับ
ครับ ครับ ในช่วงปีใหม่นะครับ ก็จะเป็นช่วงที่พี่น้องประชาชนเนี่ยออกมาใช้รถใช้ถนนเนี่ยจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นการสัญจรกลับบ้านไปหาญาติพี่น้องนะครับ
ครับ
หรือว่ามาท่องเที่ยว
อืม
ในจังหวัดราชบุรีนะครับ ก็มีการใช้รถใช้ถนนจำนวนมากเนี่ยโอกาสเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันก็มีเยอะขึ้นนะครับ
อืม
ที่ผ่านมาเนี่ย2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
อืม
สถานการณ์การท่องเที่ยวในจังหวัดราชบุรี การใช้รถใช้ถนนในช่วงเทศกาลเนี่ยก็ ไม่ค่อยมากนะครับ เนื่องจากสถานการณ์โควิด
อ
ก็พี่น้องประชาชนก็
ืม
จะเกรงกลัวโควิดนะครับก็จะไม่ค่อยออกมาเที่ยวออกมาอะไรที่ผ่านมา
อืม
2 ปีนะครับ
อืม
การใช้รถใช้ถนนก็น้อย แต่ปีนี้เป็นปีที่เปิดนะครับสถานการณ์โควิดเนี่ยเริ่มเบาบางนะครับพี่น้องประชาชนก็จะมีการสัญจรมาหาญาติพี่น้องมาเที่ยวมาพักผ่อนในช่วงเทศกาลนะครับการใช้รถใช้ถนนของจังหวัดราชบุรีเนี่ยก็น่าจะมีจำนวนมากขึ้น
อืม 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 ครับ อืม
นะครับ ในปี 2566 ก็คือ จังหวัดราชบุรีเนี่ยมีทางหลัก2ทางนะครับ
อืม
ที่จะเป็นเส้นทางลงสู่ภาคใต้นะครับ
ครับ
จะมีถนนเพชรเกษมแล้วก็ถนนพระราม2นะครับ ก็จะมีพี่น้องประชาชนเนี่ยจาก
อืม
หลากหลายนะครับ ที่เข้ามาใช้เส้นทาง
อืม
ของจังหวัดราชบุรีนะครับ
ก็ถือว่าในช่วง2ปีที่ผ่านมานะครับก็มีตามที่ท่านหัวหน้าพูดไว้นะครับก็จะมีเรื่องของสถานการณ์โควิดเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับทำให้การเดินทางอะไรต่างๆลดน้อยลงเนาะแต่ก็จะมีช่วงปีนี้ที่เปิดเต็มที่และการเดินทางประชาชนจะเยี่ยมพี่น้องจะไปเที่ยวไงก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ทีนี้นิดนึงครับในปีนี้เรามีความขวัญอะไรในการรณรงค์ในเรื่องของปีใหม่ปี66นี้ไหมครับ
ครับ ปีใหม่ปี 66 นะครับ เรามีคำขวัญในการรณรงค์ป้องกันอุบัติเหตุนะครับ ก็คือเรามีคำขวัญว่าชีวิตวิถีใหม่นะครับขับขี่อย่างปลอดภัยนะครับ
อืม
ไร้อุบัติเหตุนะครับเป็นคำขวัญในการรณรงค์
ครับ อืม
ในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2566 คำขวัญนี้จะใช้กันทั่วประเทศนะครับ
อืม ทั่วประเทศนะครับโอเคครับ
เหมือนกันหมดครับ
ก็ยังเป็นความขวัญที่ยังอิงเรื่องของสถานการณ์โควิดเข้ามาด้วยเนาะครับชีวิตวิถีใหม่นะครับทีนี้แล้วแนวทางการดำเนินงานหรือว่ามาตรการในช่วงของเทศกาลปีใหม่ของจังหวัดราชบุรีครับเราเน้นมาตรการอะไรกันบ้างครับในช่วงนี้ครับ
ครับแนวทางดำเนินการนะครับของ เทศกาลปีใหม่
ครับ
ของจังหวัดราชบุรีเราเนี่ยเรามีแนวทางการดำเนินการเนี่ยแบ่งออกเป็น2ช่วงนะครับ
ครับ
ช่วงแรกเนี่ยเป็นช่วงของการประชาสัมพันธ์นะครับ
อืม
การประชาสัมพันธ์เนี่ยเราจะประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนเนี่ย
อืม
สร้างการรับรู้นะครับมีความตระหนักในการใช้รถใช้ถนนเนี่ยเราจะเริ่มตั้งแต่วันที่1ธันวานะครับถึงวันที่22ธันวานะครับ
อืม อืม
ก็จะเป็นการช่วงรณรงค์ประชาสัมพันธ์นะครับ
อืม
แล้วก็ช่วงที่2เนี่ยก็จะเป็นช่วงดำเนินการนะครับ
ครับ
ช่วงดำเนินการเนี่ยเราก็จะ แบ่งออกเป็น3ช่วงนะครับช่วงแรกก็จะเป็นช่วงตั้งแต่วันที่22ถึงวันที่28จะเป็น7วันก่อนควบคุมเข้มข้น7 วันก่อนควบคุมเข้มข้นเนี่ยเราก็จะเก็บสถิตินะครับ
อืม ครับ อา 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 ครับ
ก่อนที่จะมีการควบคุมเข้มข้นคือ
อืม
ก่อนที่จะเข้าสถานการณ์ปีใหม่นะครับ
อืม ครับ
ก็แล้วก็จะเป็นช่วงการรณรงค์
อืม
ช่วงควบคุมเข้มข้น
เข้มข้นนะครับ
ก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 29 ธันวาคม
ครับ อืม
2565 นะครับถึงวันที่
อืม วันที่ 4ครับ
4 มกราคม 2566 นะครับ
ใช่ครับอ๋อ
แล้วก็ช่วงที่3เนี่ยเป็นช่วงสุดท้ายเป็นช่วงหลังควบคุมเข้มข้น
อืม
เราจะเก็บสถิติไปอีก7วันนะครับก็ตั้งแต่วันที่5นะครับ
ครับ ครับ
มกราคมถึงวันที่11 มกราคม
ครับอืม
2566 นะครับเพื่อเราจะได้นำสถิติเนี่ยมาเป็น
ครับอ๋อ
ตัวเลขมาเป็นฐานในการ
ครับ
คำนวณในการ
อา
หาแนวทางการแก้ไขนะครับเพื่อให้
ครับ อืม
การใช้รถใช้ถนนเนี่ยมีความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ย
อืม
มากขึ้นนะครับ
ครับ
ในปีต่อไปเป็นแนวทางที่จะใช้ในการจัดทำแผนการปฏิบัตินะครับ
อืม ครับ ก็จะเห็นว่าเราก็จะมีแผนดำเนินงานตั้งแต่ ช่วงต้นธันวาคมเลยนะครับตั้งแต่ช่วงก่อนที่จะถึงคือเรื่องของ7วันอันตรายใช่ไหมครับท่านหัวหน้าเราก็จะมีทั้งก่อน7วันอันตรายแล้วก็หลัง7วันอันตรายนะครับทีนี้ในส่วนของมาตรการนะครับท่านหัวหน้าครับเรามีมาตรการอะไรกันบ้างไหมครับ
ครับ ครับ มาตรการในการ
ครับ
รณรงค์ครั้งนี้เรามีมาตรการทั้งหมดเนี่ย
ครับ
5ด้านนะครับ 5 มาตรการ
5 ด้านนะครับครับ
ที่ใช้ในการรณรงค์นะครับ การรณรงค์มาตรการแรกเนี่ยก็จะเป็นด้านการบริหารจัดการนะครับ
อืม ครับ ครับอา
ด้านการบริหารจัดการเนี่ยเราก็จะตั้งศูนย์
ครับ
อำนวยการปลอดภัยทางถนนนะครับของจังหวัดราชบุรี
อืม อาครับ
นะครับแล้วก็ตั้งศูนย์อำนวยการปลอดภัยทางถนนระดับอำเภอนะครับ
อาครับ
ระดับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
อืม
ก็คือเทศบาลองค์การบริหารส่วนตำบล
ครับ ครับ
นะครับทุกที่เราก็จะจัดตั้งศูนย์นะครับ
ครับ
แล้วก็เราก็มีการจัดทำแผนป้องกันนะครับ
อืม
และลดอุบัติเหตุทางถนนนะครับ
ครับ
โดยมีแผนในการดำเนินการเพื่อให้เกิดความ เป็นแนวทางในการปฏิบัติงานแล้วก็เกิดความเข้มข้นเพื่อลดจำนวนอุบัติเหตุนะครับให้พี่น้องประชาชน
ครับ ครับ อืม
ส่วนมาตรการด้านที่2 เนี่ย
มาตรการที่ 2 นะครับ
ก็จะเป็นด้านถนนแล้วก็สภาพแวดล้อมนะครับ
อาครับ
มาตรการด้านที่2เนี่ย เราจริงๆเราทำกันทั้งปีนะครับด้านถนนด้านสภาพแวดล้อมเนี่ยเราจะมีการประชุมศูนย์ถนนนะฮะทุกเดือน
อาใช่ครับใช่
เราก็จะมีการสำรวจถนนที่เป็นหลุมเป็นบ่อถนนที่อยู่ในสภาพไม่สมบูรณ์
อืม อาครับ ครับ
นะครับแล้วก็นำมาเข้าที่ประชุมนะครับเข้าที่ประชุมแล้วก็แจ้งหน่วยงานเจ้าของถนนเนี่ยเข้าดำเนินการแก้ไขให้อยู่ในสภาพดีสภาพพร้อมการใช้งานเพื่อลดปัญหาอุบัติเหตุนะครับ
อืม อืม ครับ อืม
แล้วก็จุดเสี่ยงจุดอันตรายนะครับเราก็จะดำเนินการแก้ไข
ครับ
ครับยิ่งในช่วงก่อนเทศกาลเนี่ยเราก็จะเน้นดำเนินการแก้ไขนะครับจุดเสี่ยงจุดอันตรายเนี่ยเราก็ดำเนินการแก้ไขโดยการ
อืม ครับ
ติดป้ายเตือนติดสัญญาณไฟนะครับ
ครับ อา
แล้วก็ตัดต้นไม้เพื่อให้ทัศนวิสัยในการขับขี่รถยนต์เนี่ย
ครับ อืม
ดีขึ้นนะครับมองเห็นไกลขึ้นนะครับ
ดีขึ้นครับ อืม
แล้วก็มาตรการด้านที่3เนี่ยก็เป็นมาตรการด้าน การควบคุมยานพาหนะนะครับการควบคุมยานพาหนะเนี่ย
อืมครับ
เราก็จะไปเน้นที่
อืม
ขนส่งมวลชนนะครับก็จะเป็น
อาระบบขนส่งมวลชนครับ
รถเมล์รถตู้
ครับสาธารณะ
เรือโดยสารนะครับพวกนี้เราก็จะมีการให้ความรู้กับ
ครับ ครับ
พนักงานขับรถพนักงานที่ให้บริการนะครับแล้วก็จะมีการตรวจเข้มข้นในช่วงที่อยู่ในช่วงเทศกาลเราจะมีการตรวจแอลกอฮอล์ตรวจความพร้อมของร่างกายนะครับ
ครับอืม อืม อืม ครับ
ในเส้นทางที่ต้องใช้รถใช้ถนนระยะไกลเนี่ยเราก็จะมีการ ให้มีผู้ขับขี่เนี่ย2คนขึ้นไปเพื่อจะได้ผลัดนะครับแล้วก็เราก็จะมีการสุ่มตรวจ
อืม 2 คนนะครับ อืม
สารเสพติดนะครับสุ่มตรวจแอลกอฮอล์
ครับ แอลกอฮอล์นะครับ
กับ ผู้ที่ขับรถ
อืม
ขนส่งมวลชนนะครับ
ครับ
ครับแล้วก็ไป
มาตรการที่ 4นะครับ
มาตรการด้านที่ 4 มาตรการด้านที่4เนี่ยก็เป็นการ รณรงค์เรื่อง ผู้ใช้รถใช้ถนนอย่างปลอดภัยนะครับมาตรการนี้เราก็จะไปเน้นที่ผู้ใช้รถใช้ถนน
ผู้ใช้รถอ๋อครับ อ๋อ
ก็คือถ้าสมมติเราเป็นคนขับรถยนต์เราก็จะต้องเน้นการคาดเข็มขัดนิรภัย
ครับ อาครับ
นะครับถ้ามอเตอร์ไซค์ก็จะเน้นหมวกนิรภัย
ครับอา
นะครับ ก็เมาไม่ขับ
อาครับ
นะครับดื่มไม่ขับง่วงไม่ขับนะครับไม่ใช้โทรศัพท์ขณะขับรถไม่ขับรถย้อนศรนะครับแล้วเราก็จะบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังเข้มข้นนะครับเข้มข้น
ครับ อา อา ครับ เข้มข้นเลยนะครับ <chuckles> เข้มข้นเลยครับ
ครับ
สุดท้าย
มาตรการด้านสุดท้ายเนี่ยก็เป็นมาตรการการช่วยเหลือหลังเกิดอุบัติเหตุนะครับหลังเกิดอุบัติเหตุเนี่ยเราก็จะมีมาตรการการให้ความช่วยเหลือ
ครับ อืม
เราก็จะมีการตั้งศูนย์นะครับของสาธารณสุข
ครับ
นะครับในการรับแจ้งเหตุ
อืม
ครับในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยเราก็มีการเตรียมคนไข้มีการเตรียมสำรองข้อมูล
อืม ครับ
นะครับเพื่อช่วยเหลือหลังเกิดอุบัติเหตุการตอบสนองนะครับก็
อืม ครับ
เราแจ้งมาที่เบอร์1669นะครับ
ครับ
ก็จะมีมูลนิธิมีอะไรเนี่ยเข้าเวรยามพร้อมช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเนี่ยตลอด24ชั่วโมงนะครับ
อืม ครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นมาตรการใหญ่ๆใหญ่ๆนะครับตั้งแต่บริหารจัดการนะครับเรื่องรถเรื่องถนนเรื่องจุดเสี่ยงนะครับเรื่องของคนอะไรเงี้ยเออ
มาตรการ ครับ ครับ
อันนี้มีคำถามนิดหนึ่งครับในส่วนของที่เป็นชุมชนอะไรอย่างงี้ครับจะมีพวกด่านอะไรต่างๆไหมครับ
ครับ ครับเรามีด่านชุมชนครับมีด่านชุมชนมีด่านชุมชนมีการเคาะประตูบ้านนะครับมีการใช้กลไกของกำนันผู้ใหญ่บ้าน
อา อาครับ อืม
นะครับญาติผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือ
ครับ
นะครับเราก็จะใช้กลไกพวกนี้ในการระงับเหตุนะครับ
อืม อืม
เหมือนกับว่าถ้าสมมุติว่ามีการดื่มมีการอะไรเนี่ย
ครับ
พี่น้องประชาชนเนี่ยอาจจะกลับมาพบญาติพบอะไร
อาใช่ครับ
อาจจะมีการดื่มสังสรรค์นะครับเราก็จะใช้กลไกของผู้หลักผู้ใหญ่ในหมู่บ้านเช่นกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่ที่ชาวบ้านให้ความเคารพนับถือนะครับก็จะมีการตักเตือนในกรณีที่เมาแล้วอาจจะมาใช้รถขับรถอะไรเงี้ยเราก็จะตักเตือนปาม
อา ครับ ครับ อา อืม ครับอา ครับ
นะครับแล้วก็จะมีด่านชุมชนนะครับที่มีกำนันผู้ใหญ่บ้านมีอาสาสมัครมูลนิธิเนี่ย
อืม ครับ
ร่วมกันช่วยกันตรวจปามนะครับ
ครับ
ครับเพื่อไม่ให้ขึ้นมาใช้ถนนหลักจะเกิดอุบัติเหตุนะครับ
อา ครับ ครับก็วันนี้ก็น่าจะ หลายส่วนนะครับในเรื่องของแนวทางการป้องกันปีใหม่ปีนี้ทีนี้สุดท้ายแล้วครับมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับอยากให้ท่านหัวหน้าครับได้ฝากพี่น้องประชาชนหรือว่าคนทั่วไปในช่วงเทศกาลครับว่าเราควรจะต้องปฏิบัติตัวยังไงครับในการ
ครับ
ป้องกันตนเองเนาะไม่ให้เกิดอุบัติเหตุอะไรพวกนี้ครับ
ครับ ก็ในช่วงเทศกาลนะครับก็อยากจะฝากเรียนพี่น้องประชาชนที่เข้ามาใช้รถใช้ถนนของจังหวัดราชบุรีแล้วก็
ครับ
ผู้ที่อยู่ในจังหวัดราชบุรีเองนะครับก็ปีใหม่เนี่ยท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
ครับ
ท่านก็มีความเป็นห่วงนะครับพี่น้องประชาชนที่จะเข้ามาใช้รถใช้ถนนเนี่ย
อืม ครับ
ก็เน้นย้ำนะครับทางศูนย์อำนวยการปลอดภัยทางถนนเนี่ยนะครับให้ดำเนินการตามมาตรการเนี่ยในการ
อืม
ดำเนินการเนี่ยให้ลดอุบัติเหตุทางถนนเนี่ยให้ลงน้อยที่สุดนะครับเท่าที่จะทำได้นะครับก็จะมีการรณรงค์อย่างเข้มข้น
ครับ อืม ครับ
นะครับก็ฝากพี่น้องประชาชนใช้รถใช้ถนนอย่างมีน้ำใจนะครับการมีน้ำใจใช้รถใช้ถนนร่วมกันเนี่ยมันก็จะลดอุบัติเหตุเช่นว่า
อืม อืม
ขับช้าก็ให้เขาแซงไปนะครับทางร่วมทางแยกมีน้ำใจให้กันนะครับ
ครับอา อา ครับ
ไม่แย่งกันไม่อะไรอุบัติเหตุมันก็จะน้อยลง
ครับ
นะครับแล้วก็ขับรถอย่างมีสติ
อา
ดื่มไม่ขับเมาไม่ขับนะครับแล้วก็ขับรถ
อืม
ง่วงก็ไม่ต้องขับนะครับแล้วก็ขับรถต้องคาดเข็มขัดนิรภัย
ครับอา ครับ
นะครับสวมหมวกนิรภัยนะครับใช้รถใช้ถนนเราต้องเป็นห่วงตัวเราเองนะครับเพราะว่าตัวเราเนี่ยจะมีคนอยู่ด้านหลังครอบครัวเนี่ยที่ต้องดูแลนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องประชาชน
ครับ ใช่ครับ อีก อีกเยอะเลย <chuckles> ครับ
ไม่ใช่คนเฉยๆนะครับสัตว์เลี้ยงที่เราเลี้ยงเนี่ยก็รอเรากลับมานะครับ
ครับ อืม อาครับอา
หมาแมวปลาที่เราเลี้ยงเนี่ยถ้าเราไม่กลับมาเนี่ยพวกนี้ก็จะ
ใช่ครับ ครับอา
มีผลกระทบนะครับ
ครับอืม
ครับก็ฝากกราบเรียนพี่น้องประชาชนนะครับด้วยความเป็นห่วงจากศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดราชบุรีนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
วันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดราชบุรีนะครับที่มาเป็นแขกรับเชิญนะครับในรายการคุยกับคนเด่นนะครับในช่อง DPC 5 นะครับ Channel ของเราวันนี้นะครับวันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับท่านหัวหน้านะครับที่ได้มาร่วมวันนี้ครับก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับสำหรับวันนี้นะครับในส่วนของรายการของเราก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับก็ในวันครั้งถัดไปนะครับเราจะมาคุยเรื่องเด่นเรื่องอะไรกันบ้างนะครับแล้วก็รอติดตามรับชมรับฟังกันได้นะครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ